สวัสดีครับพบกับผมบ่าวท่งนาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาห่อหมักสีดานะครับ เพื่อไม่ให้หนอนลงนะครับห่อหมักสีดาไว้กินแซ่บๆนะครับ ถ้าเราห่อแล้วเนี่ยจะใสอ่องตองนะครับน่ากินนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับกำลังลูกน้อยๆนะครับ นี่กำลังลูกเล็กพอดีนะครับถ้าลูก ถ้าลูกใหญ่ กว่านี้แล้วเดี๋ยว
เมื่อไรนะ
น้องหนอนจะลงนะครับ
ที่โควิดจะ
แมลงวันก็จะมาไข่ใส่นะครับ
หายไป จากโลกใบนี้เสียท
ก็ กำลังดีนะครับ พอดีกำลังออกลูกรุ่นใหม่นะครับ
ี
ก็ห่อฝรั่งอีกแล้วนะครับ
หลายคนกักตัว
นี่
ที่น่าเป็นห่วงมากมาย
กำลังออกลูกเยอะนะครับปีที่แล้วนี้ก็ห่
ไม่อยู่ที่ไหน
อไว้กินนะครับ ก็แจกพี่น้องหลายคนอยู่นะครับ
ขอให้ทุกคนดูแลสุข
ตอนนี้ก็ ก็จะห่อใหม่อีกนะครับ
ภาพ ใส่แมสและ
ก็ ยังไม่ทันเท่าไหร่นะครับ
ล้างมือดี
มุดส้มมาเฝ้าแล้วนะครับ ดู
ๆคนทางนี้คอยเป็นห่วงทุกคนเสมอ
นี่ มดส้มเริ่มมาเฝ้าแล้วนะครับ
และขอเป็นกำลังใจให้นักรบสุดเขาผู้กล้าแนวหน้าที่สู้ไม่ท้อถอย
เดี๋ยว มาห่อฝรั่งกันนะครับผม นี่ก็จะมีถุงห่ออย่างดีนะครับ สั่ง ซื้อถุงห่อมานะครับ ห่อฝรั่งห่อง่ายๆนะครับ นี่
ขอให้สุขภาพกายใจ
เราก็จะลิใบที่อยู่ตรง
เข้มแข็งไร้โรคภัย
ที่มันกรีดอยู่ตรงหน่วยมันนะครับ
มีพลังสู้ต่อไป
เราจะปิดออกนะครับ เพื่อให้เราห่อง่ายนะครับ นี่ เราก็ซ้อนเข้าไปเลยแล้วก็มัด
และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆหน่วยงาน
แล้วก็มัดถุงนะครับ ง่ายๆนะครับห่อฝรั่ง <laughs> แต่ว่าจะใช้เวลาเพราะว่าลูก
ที่สู้ลุยในทุกๆพื้นที
ลูกดกนะครับ เราต้อ่งใช้เวลาห่อเยอะหน่อยนะครับ
ด้วยความสามัคคี
ก็เดี๋ยวพบเจอกันกับบ่าวท่งนานะครับ
คนคนนี้จะขอเป็นพลัง
ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าห่อแล้ว <laughs> ตอนลูกใสๆจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใจ ให้ทุกคน
เดี๋ยวมา
เสมอ
ถ่าย นะครับถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ
ตลอดไป
สวัสดีครับ